ได้เกิดความวุ่นวายกลางเมืองนครศรีธรรมราช มวลชนปิดล้อม ทุบรถ โห่ไล่นายธนาธรขณะลงพื้นที่ โดยสังคมออนไลน์แพร่ภาพวิดีโอขณะที่มวลชนสวมเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งได้เข้าล้อมรถยนต์คันหนึ่ง ที่เชื่อว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้า นั่งอยู่ภายใน โดยมวลชนได้ด่าทอ ทุบรถ และใช้ด้ามธงตีเข้าไปที่รถ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเข้ามารักษาความสงบเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย ทั้งนี้นายธนาธรมีกำหนดการลงพื้นที่ช่วยนายแพทย์อิสระหัสดิน ผู้สมัครนายกอบจ.นครศรีธรรมราชหาเสียง
นะครับรถกับเม็ดกันไปนะครับกับกันไม่รู้เป็นปันปลื้อนะครับ นะครับนี่ นะครับ นะครับกับรวมปกป้องกันอยู่นะครับเดี๋ยวให้ไปดู นะครับมีการปิดล็อกนะครับ ก็มีการเอารถปิดไว้นะครับ ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับหน้าโรงเรียนนาวดีครับ นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่นะครับก็ ที่พี่น้องประชาชนปิดล้อมกันเอาไว้นะครับ ก็จะมี ผู้สงสัยนะครับ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้กันไม่
ครับ ธนาธรนะครับก็จะมีตำรวจนะครับ
ไปนู้นเลย ไปออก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 
นะครับ
ไปออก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  ไปออก